อ่ามื้อนี้ทอมได้มีโอกาสได้ฟังเพลงหลายๆเพลง แล้วก็เกิดคำถามว่าไผเป็นคนแต่งคือแต่งได้หรรษาแท้ ฟังไปก็หัวเราะไป จินตนาการล้ำเลิศครับ เพลงแรก เห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูบ้างไหมมันตัวไม่ย้ายมันตัวไม่ย้ายคนดำดำพะนะ ปาดล้ำเลิศครับแต่งไหนจังไหนน้ำหาหมีพะนะ <laughs> หาแดกดาวมึงเอ้ย เพลงที่สองดังทั่วฟ้าเมืองไทยคือกันของน้องจ้า คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างในคันหูทีไรขนลุกทุกที อืมฮีอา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 พะนะ คันหูกับว่าบอกโมเอาฮอดเสาไฟมาปั่นปาดเป็นแต่ไงคักแท้เงือดคนแต่งเพลงคัก เพลงที่สาม Yes แน่นอนของฟอสซี่สยิวกิ้ว Yes แน่นอนคนนี้นะ Yes แน่นอนเธอขาวเหมือนนีออนสว่างสวัยเหมือนซีออนโอแม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอนเอา yes แน่นอนเอา yes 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 แน่นอนปะนะ Yes คัก yes แน่แท้ <laughs> เพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังแล้วบอยผู้แต่งนี่แบบสุดยอดอีหลี อันผู้หญิงทั้งหลายจงเตรียมตัวไว้ถ้ามีผู้ชายคนไหนมอบเพลงนี้ให้ <laughs> หรรษาคักคัก เพลงสุดท้ายเป็นเพลงที่ดังสนั่นหวั่นไหว คนนี่เต้นหลายหลายเอามาเต้นโดยเฉพาะคนอีสานคือสิบ่มีผู้ใดบ่ฮู้จัก เด้าจังไดกะบ่หลุดเด้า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 จังไดกะบ่หลุดเด้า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 จังไดกะบ่หลุดโอ้ย ป้า โถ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 มาเป็นแต่เมื่อยแท้มาเป็นแต่แอวหักคักแท้ ถ้าแม่นฟังพร้อมกันทั้งหมดนี่ทีละเพลงทีละเพลงนี่เฮ้ยเสียตัวคักๆจังไดกะบ่หลอดทั้งคันหูทั้งตามหาหมีทั้ง yes แน่นอนทั้งเด้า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 พะนะ